เขาอ่านข้อมูลเองแล้วเขาซื้อสินค้ากด purchase สำเร็จไปเลย โดยที่ยังไม่ต้องคุยกับแอดมินด้วยซ้ำค่ะนุ้ยนะคะณัชชากิจจริยาภูมิค่ะ เป็นผู้บริหาร V-Design Clinic ประจำโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะ เป็นคลินิกความงามนะคะ ก็นุ้ยมีให้บริการทั้งเรื่องเสริมความงามมาใช้บริการที่คลินิกได้ค่ะ แล้วก็จะมี Product ของคลินิกที่เราขายออนไลน์อยู่ด้วยค่ะ ปัญหาก่อนที่นุ้ยนะคะจะมาเจอ Digital Setup นะคะ ก็คือในเรื่องของ LINE OA แล้วก็ใน Inbox Facebook ค่ะ เวลาเรา broadcast ขายของให้ลูกค้าเนี่ย และพอ Inbox มันเข้ามาแบบตึ้ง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 เนี่ยทำให้แอดมินของเราไม่ว่าจะเป็น 3 คนหรือ 5 คนเนี่ยตอบไม่ทัน พอตอบไม่ทันเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าลูกค้ายุคนี้คือต้องเร็วมาก ถ้าแอดมินไม่รอแอดมินไม่ตอบคุณเดี๋ยวนั้นคือไปเลย ไปเช็คราคาที่อื่นแล้วลูกค้าหลุดซื้อที่อื่นทันที อันนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆ เป็นปัญหาสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่นุ้ยเจอในระบบ LINE OA กับ Inbox Facebook คราวนี้นุ้ยก็เลยมาปรึกษากับทาง Digital Setup ว่าเฮ้ยนุ้ยมีปัญหาแบบนี้ทำยังไงดี นุ้ยอยากจะได้อะไรที่มันช่วยลัด shortcut ให้ลูกค้าทั้งแอดมินแล้วก็ทั้งลูกค้านะคะ ให้เขาแบบซื้อของได้ข้อมูลได้เร็วขึ้นเหนื่อยน้อยลงด้วยกันทั้งคู่ ตรงนี้นะคะ Digital Setup ก็เลยเข้ามาแนะนำให้นุ้ยทำ LINE OA นะคะ เป็น List Menu LINE My Shop นะคะ แล้วก็เป็นระบบ AI ที่ตอบใน Facebook แล้วเราก็เริ่มดู feedback ปรากฏว่า feedback ดีมากค่ะในการแก้ปัญหา ก็คือว่าสมมติว่าเวลามีลูกค้า inbox เข้ามาเยอะๆเนี่ย และแอดมินตอบไม่ทัน ปรากฏว่าสิ่งที่เราเจอคือลูกค้าอ่านข้อมูลจากในตัว list menu หรือว่าบางคนเนี่ยเขากดใน Line My Shop แล้วเขาอ่านข้อมูลเอง แล้วเขาซื้อสินค้ากด purchase สำเร็จไปเลย โดยที่ยังไม่ต้องคุยกับแอดมินด้วยซ้ำ คือมันย่นระยะเวลาทั้งเขาและทั้งเรานะคะ แล้วก็อย่างตัวข้อมูลใน list menu ก็ดี ถ้าเป็นสินค้าเกี่ยวกับ service อะค่ะ สมมติว่าลูกค้าเนี่ยอ่านไปเสพไปครึ่งนึงแล้ว ปรากฏว่าเฮ้ย อันนี้เป็นสินค้าที่ตรงกับ pain ที่ฉันต้องการเลย เขาก็ยินดีที่จะรอแอดมินให้นานขึ้นอีกนิดนึง เพราะนี่คือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ แต่ถ้าเขาอ่านไปแล้ว แล้วเขาพบว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปดูอย่างอื่น เดี๋ยวหรือวันอื่นฉันค่อยกลับมาดูเธอ ซึ่งอันเนี้ยมันจะช่วยกรองทำให้เขาไม่เสียเวลารอเรา ช่วยทำให้แอดมินทำงานง่ายขึ้น เมื่อลูกค้าตัดสินใจที่จะรอเรา ทำให้เวลาแอดมินมาคุยกับลูกค้าค่ะ ลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้น เพราะว่ามีการรับข้อมูลข่าวสารอยู่แล้วว่าตรงกับ pain ของฉัน และแอดมินก็ปิดการขายได้เร็วขึ้น ไป service ลูกค้าท่านอื่นได้เร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ทาง Digital Setup ทำให้นุ้ย หลาย ๆ อย่างมันไปได้ไกลแล้วมันก็ไปได้เร็วขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลา งมโคงไปหาข้อมูลมาจัดการเซตเองมาเซตระบบหลังบ้านอะไรเอง แค่คุณต้องมีรูปสินค้า และคุณต้องมีข้อมูลของสินค้านั้น เอาให้โยนไปให้ Digital Setup เลย แล้วคุณรอวัน 2 วันเท่านั้นนะคะ นุ้ยสามารถเซตตัวLINE OA ของนุ้ยให้มี list เมนูที่มีหน้าตาสวยงามและพร้อมใช้ได้ทันที ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า service ของ Digital Setup นั้นนอกจากจะครบวงจรแล้วก็เร็วด้วยค่ะทำให้นุ้ยเองก็สามารถทำงาน service ลูกค้าได้เร็วมากขึ้นด้วยค่ะ